พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวถาคนไถนาพี่น้องจ้า ป่นอีปูส่วนเฮาสิปิ้งปลา ปิ้งปลาบ่าวมีเพิ่นเอามา คนนี้ ปลาเสื่อมเนาะนี่เนาะ
ปลากด
ปลากดบ่
ปลากดเนาะ
ไปเห็นเข้มของเนาะ
เดี๋ยวนะ
เงียนอันพออีเมยไปบ่เจ้า
เดี๋ยวนะเสียแต่แต่แต่เสีย คนขี้อายนี่มายังเด้
ยังก็
ทางหาอยู่ใช่ป่ะ
ปิ้งปลา
เจ้าใส่ข่อยข่อยก็ใส่จะขึ้นได้
บ่าวมียามาพี่น้อง ลูกสาวเมื่อบ้านปังโทรมาให้แม่มาเอา มาเอาคอยแนวจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
ใส่โลดพลังให้มันแห้งกระแสบเจ้าออกบ่ตีน
เนี่ย เอาออกแล้ว
อืมตามสิกันโลด
ไป
ได้ตำเทื่อหนึ่งก็กินเฮิงเติบ คนนะ
มา
อืมอยู่ใส่กะแฮง บ่ได้ปางน้ำยังเต็มไห น้ำยังเต็มไหเต็มคันอยู่พลัง
มันแห้งกว่าตั้งเฮาบ่จะคือ
จังว่า
ตั้งเฮาคือบ่ แห้งแต่ให้หน้าบ่ทาเป้นะ ผู้อัน ลุงวีแล้วบ่ตอนเคยหล่าบ่ เอาก่อนตัวเองสิทยอยน้ำหลังแล้วเวียกก่อน
<laughs> โอ้มาแล้ว
คนยังมีงานอันข้างหน้าเด้
คนไทยนะ เออยังสิเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ ยังมีในการ เอาสาวลงหลุมอยู่
มีงานแอวพี่น้องเอ้ย เดือนหาผ้าโหก็ยังมีงานแอวอยู่
อืมเอาผัวลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม
เปลินอีปลูจ้า
เอาแนวนั้นบ่ เอาทอดกรอบบ่ดีติ
<laughs>
ทอดกรอบเนี่ยว่าเตี้ยวมันสิแซ่บกว่าได้ มันทอดกรอบยังวาน
เพิ่งเอาฟ้าถึงตู้เย็นเป็นขึ้นคนไทยนาขึ้นมาเลย
หิวมากกะสิหิว
บ้าพี่น้อง อ้อมมื้อแลง
ไปเก็บดอก
เปลี่ยนแนววะ
ไปเก็บดอกบัวมาใส่
แม่
หลายนี่เนาะ
พักอีเลิศบักบัว
เอาไปอาบเมียนให้
โคตรแซ่บผักสุภาพ
มึงดูสร้างว่ามึงดูพี่น้องเจดำบ่ให้ล้างผักสองผ้า
เอามันบ่แม่นแนวละ
ให้เสร็จเอาซะ
อืม โอ้ยมันสิหยำขาดอยู่บ่
เอาไปกินอยู่น้ำโคกเลี้ยงกล้วยน่ะเด้
เออ เอาจากสองสบาย
อืม
เอาไปกินอยู่น้ำลูกโคกเลี้ยงกล้วย
เอาโลด
อืม
น่ะเก็บมากกะเสร็จลวดจะสิแต่ก็มากิน
แม่แน่มันบ่มีไผมีนะ
เดี๋ยวเขาบ่ให้ล้างดอกเขาต้องล้าง
อันนี้เป็นป่นกระปู
ใครสิไปละมัน มันบ่แม่นพักละ
ไอ้กี้น้อยนะเมื่อพี่น้องบอกว่าทากี่ข้าวฮะข้าวส่วนไปหาเฮ็ดจะเฮ็ดหยังก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ว่าที่ว่า มึงรู้ดูเฮ็ดผัวมันออกอีแล้วมันออกเฮ็ดละโงกนะมันออกอีแล้วมันออกอยู่ไส
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันนี่ปิ้งปลา
ปิ้งปลากินกับผักจองค่ะ
ป่นกระปู
น้ำมันลูกละ
ผู้ไปนั่งทางกลางผู้ลอย
น้ำมันดิ
พอแล้วปะ
มามาเจ้า
ไปแล้วหนังรถพลัง ไม่ไปลูก
ไม่ใช่บ่เห็น
มาไว้บ่า
เอามาส่งปัดบ่มาอีกแหละ
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
จงกับป้าส่งกัน
ป้านน่ะว่าสิมื้อเฮ็ดนาอยู่พุ้น
โอ้ยข้าของหัวจ้างมาไหว้ขอให้อันพอชิ้นกันไม่ทิ้งไปลี่
<laughs> ไปหาเฮ็ดปวกเด้อเนาะ
มาเขาก็สิตัวว่า แม่เจ้าประหลัดเอาเจ้า
สบายดีพี่น้อง
บ่พอกันบ่อยู่กลางทาง
หืม ปลามีกิน
นี่ที่เขามาออกว่า
ป่นปู
อะไรกินข้าวเลย
ปิ้งปลาเนาะ
กินกับหยังอยู่พุ่น
หก
เฮ็ดอะไรกิน ของอืมของแซ่บ
กูบอกมาหากินเนี่ย
ของแซ่บเนาะเนาะ
จะไปชมลูกคุกของในทาง
มันกระตุ้นงานมันกระดัง
บ่ได้ปลาแล้วตั้งกบโลดนี่แหละ
นอนไหม
กินแล้วแหละ
นายมุ่งยาก็ยาก็บอกกันนะอันน่ะโป่งอยู่ในหม้อหุงนะ
ฮะ
ไปกินกบใหญ่
นี่ แม่นบ่ได้หายบ่นี่
อืมเอามาโลด
มาหลับเรื่องกบใหญ่
ผมใหญ่ครับ ป้าได้ไรลูกกิน
อืมคือ
นี่แต่ตัวใหญ่
เขามากินข้าวเขามากินข้าว ข่อยไถนาข่อยได้ตัวหนึ่งร้อยข่อยไถนาน่ะ ไถนาเพราะว่าผู้โว้อยู่ในปากหู
คนเอาบ่
รถไถไถเลย ลงบ่ทัน
เออ
แค่น้อยแม่แค่
ได้กินนอนบ่ อืม
มันฝนตกคืนนี้มันก็ออกมา
มาแล้วแก
โคมกันดิ คือขาข้ามคือเนาะ คันแม่นบ่เป็นกันอันนั้นกุกกันดาวว่าเต็มอยู่บ่จัก
เมื่อหามือเอง
คืนนี่
ยังงงอยู่ที่ตีสองหอยลงเนี่ย
เห็นไหม
เอาเห็นบ่
อืมอ่านคือ
เห็นกับลงเมืองได้จังเห็นอัน จะไปหอยสออกลงให้ล่าง
ยังเงินนะอืม
หาคิดหอย
ตามรังพ่อใหญ่พาน แบบสวน
บ่แม่นของข่อย มาจงเป็นหยัง หันเกาะไปเทิง
นี่
โอ้ยมากะกาอยู่ยังยำนะ
ที่แม่เราที่แม่เราถามลงตอนช่วย
นี่บ้างเหรอ
เกี่ยวจนว่า ขาวชิลอยพี่น้องเอ้ย
มันจังคัก
เอามาแต่ไส
ป้าจะเอามา มาเสียพลัง เออเข้ามาแต่เข้าไปหาเฮ็ดเมื่อนั้นเนาะ
เมื่อนำมาแคนนะ
อืม
ป้าต้องป้าจะสั่งให้ขอแนวกินมาแนวว่าซั่น มีหยัง
ปิ้งปลา
ป้าเจ้าสั่งให้คนแนวกิน สั่งปลาโลดกบอยู่ในถัง
เอาบ่ครบเห็นไหม
ถามไป
เอาแน่เฮ้ยลุงเราอย่างเมื่อ
ไปถามป้าเจ้า ป้าดาว่าเอาบ่กบ
ลุงดาว
เอาเนาะ
เหลือ
ปลาเนี้ย
เอาเออ
หรือปลาชุกเนี้ย
มันเป็นว่าบ่
เออมีบ่ปลาดิบจ้ะ
ยัง
ปลาดิบก็ได้
ไปดำมาสิเอาบ่กบ
อืม
เอา
มาห้อยได้แบ่งกันหมดแล้ว
โอ้ยห้อยก็มีอยู่ในเฮือน
เอาปลามา
เอาปลามันมาปิ้ง
หน้าปลาอะไรตัวเย็น
ไปยัง
เนี่ยปลาขาวดิ
มาทำนี่
ใครโหลดลุง
นั่น ร้อยเอาให้เนี่ย
ไปลูก
ใครร้อย
หลุมจ่อง
มาป่นแล้วกินพี่น้องเอ้ย
หลุมจ่องปิด ไปจักหมูปะหมูไผ่บุ
ลงน้อง
เออหมูอย่างเดียวน้อยเดียวแต่หึงหมดนะ
ตัวเพิ่งลูก บอกซื้อมาใหม่นะ
มือว่าน
ลายตุ่มสองปิดเทิง
อืม
ไหนนี่
อืม
ลงนี่
อืม
มียังจะในสองปี
เอามานี่
จะเห็ดเอาไปเลย
อะไรอะไร
แบ่งเอาไอ้หมูกันเหรอ
บอกว่ามีอยู่หมูนะ ตัวชื่อมาอยู่ว่านะ ใจละลายลุกมาเว้ยน้องข่อยลูก
ไปได้ไหม
เมื่อยุ
ไปเว้ยน้องข่อยไป
นี่นี่ก็มีเนาะ
เอาแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เอาประเทศหนาเนี่ยนะ
สงสัยจะเป็นลูกเคยหลาเศร้าหลาอีหลีแท้เนี่ยนี่
เออ
มื่ออยู่น้ำพอน้ำแม่บ่ฮอดสามชั่วโมงจำนี่
มาส่งอยู่
ให้มาส่ง เอาเมื่อได้อเสร็จเด้อ
โดย
เลย
น้องแก้มบัดหนึ่ง
อัน อันยินบ่ ทางป้าสิบ่กระดองกันจังปันกันลุงว่าสิอันเจ้ากับอันแม่ติ้ง
หารหารสองบ่
เออ
เอาผู้เดียวนะ
สองแล้วบ่
เอาไป
ถ้ากระดองสองแสนกับแม่ติ้งแสนหา ป้ากับลุงหาหมื่น
โอเค โอเคอยู่ อืมกินยังคือจมขึ้น ยุงกัดบ่ หึ ไปเลย
เจินตอบ ไทยนาบ่
มือนะ ก็ละอัน เนี่ย
ไม่
เมื่อบ่
ไม่ได้พันแดนไม่ได้พันแดนไม่ชอง
กูบอกเมื่อเดี๋ยว
ลูกมาไงกับลูกน่ะ
เอาและอันแนวอันนั้นเนาะ
อ้าวกับอ้าว
ลืมได้ป้าพันลืมทันที
บางคนน่ะไปห้องป้าน่ะบ่เต้นลูกละ
อ๋อน้ำมันต้านดอกข้ากินข้าว
แม่ป้าเนี่ยมันลืมแนวตีนแมงวัน
น้ำปะ
บ้านนายเบิดในเบาะติ
อืม
ไม่เอายังเลยคือเก่า
อะไรพัดลืมบ่ได้จักอันน่ะ
ที่ไทยอยากได้ก่อนบ่
อืม
เมื่อพระอ้าว จักแล้วสิขึ้นออกพระเจ้าเลยเฮาเว้าอยู่
ไปโทรศัพท์เองเด้อเฮ้ยแม่ก็โทรมา ถ้าเต้าอยากกินน้ำนะ บางนั้นกูหนาวซ้องคืนแต่ได้จำมันสิเหม็น
มันมีน้ำแรงมันบ่เน่าดอก
ไป เจ็ด
มันคือเขาไปจัดไปละซองเฮ้ยน้ำ ไอ้โม่นะ
มื้อแรงมันบ่ตกมื้อแรง
มาไปเลยปะ
เกิดมาก็ โย
อยากกินตัวใหญ่ๆตรง
โอ้
ประเทศเรือผัดกะเพรา
บอกว่าดำด้วย
โอ้ยกินตัวใหญ่
ขอบอกกล้าเห็ด
สบายดีพี่น้องไม่ได้หลอกนางเองเลย
ไว้ก็บอก ไว้ก็บอก
แล้วกินข้าวฉีดยังไงนะ
เอาเลย
ไปไทยไม่สองเบิร์ดเด้อ
เนาะนางไหนลูกผู้อยากต้มก็อยากต้ม
โอ้ยบักละลายหนึ่ง
ตัวใหญ่ๆ
เจ๊ ข้าวฉีด
นี่นะ
ยัง
เห็นไหมคิด เนี่ยหนังจะไปได้หนิเบิด
บ้า
โอ้ยเจ้าแต่ก็ไปเล่นล้างมือล้างไปชังกัน
นิดหน่อยบ่
ไปสั่งไปเลยไปซาหัวจ้ะ
ใครบอกอาจารย์ควร
เอามาสร้างหัว
นำอัพไปลำเดียว
กูแบบเห็นคนหล่อหิวข้าวเด้ มันสิส้มน้ำหนาอีก
โอ้ยเอาเอาละอาหาร
เขาปลาอาหารพอ
เขาแล้ว
อืม
อย่ามันเนาะ
อืม
อืม มันน่ะ
หมดมือของเราเป็นใจตกหมด
ไป
มือ
อืม
ไปแล้วบ่
ไปวันพุธ
นางเขาใจหนึ่งคนทำ
มาจักไปกับไอ้แมน
เออขึ้นขึ้นกับน้องเลย
น้อง
อืม
มาไปเฮ็ดงานหยังน่ะ
เอาอยากหายหมอ เอากับข่อยเหมือนกันเนี่ย
เคยไปอยู่กับพ่ออยู่ดิ
โอ้ยอยากมายังหาย
เอาบ่อยู่เจ้ากับบ่ม่วนไม่ต้องแบบการแจกเฮา
โอ้ย
เฮ้ยมันคือบอกว่า
นัดกันไปเที่ยวอยู่กรุงเทพกันแล้วนะ
ไอ้วิทย์เบิดงานจังไปยังบอกว่า
และอีเมียสิได้
อยู่มันมีแต่แจ้งบ่
เฮาอยู่กำลังม่วนบ่
มาไปเฮ็ดงานหยังปะ
อยู่น้ำยุ่ง มีเงินไทย
อาอาหารมันเปล่าบ้าง
ส่งยาลงนั่น
อืมพวกยา ยาเคี้ยวยา
อืม
อืม
ลืมเนาะลืมส่งยามาเสียท่าให้ด้วยอันนั้นก็จะเป็นลม
เรื่องส่งยามาใช้เจ๊เด้อเธอก็บอกเลย
อยู่หมดแล้วเนาะไปใส่กับไปกินกันเนาะเจ๊น้ำกันอยู่มา
ยังว่าแล้วเธอแล้วเธอก็บอก อย่าลืมส่งยามาใช้แจ้งนะเฮ้ยสิ
ไปกินกับผู้อื่นมันพอทนคือเฮาเห็นว่าไป เอื้อแล้วก็เห็นตัวมันนั่งนั่งดูไปเฮาก็ยังจะไข่บ่
หมอก็ถ่ายคลิปไปบ่
บ่
อ่ะเห็นกันดิใช่จ้ะ
เองแสนหามันเองเห็นมันไอ้เตือนกำลังออกมาเองเลยหัวแจ๊กเองเลยไปน่ะ
อืม
ลงกรุงเทพแล้วอยู่บ้านมันสิเฮ็ดหยังเนาะ
ป้า เห็นหน้าจ้องเขา
ตามถุง
หามถุง
บ่แม่นเด้จ้ะ
เริ่ม
แม่มันก็เฮียนนี่ลงมาเช้าผิดนะนะ
ลูกสาวเราก็จ้างให้ เดี๋ยวนี้เราก็จ้างตลอด
เมื่อวานก็จ้างเนาะ เนาะ
มันบ่มือละแสนพุติ
โอ้ย มันก็มื้อละแสนแล้วมันบ่แสนไปสิเฮ็ด
บ่หลายหมื่นบ่
คัน คันจ้างสองร้อยก็สองร้อยห้าสิบ
คันว่าแน่นี่จะบอกอีพ่อกับแม่อีพ่อกับแม่บ่อยากเห็นหน้าปีนี้
จักสิได้เฮ็ดอยู่บ่แล้วน้ำมันยังบ่ได้อยู่ไปรอหมดมื้อ
บ่าวไส้เอ้ย ไทยแล้วบ่หน้าฮะ
มันสองลิตรมันสองลิตรไทยนาของมันเนี่ย มาหกกินห้า
บนงานหรือบ่นอกตัวถึงไทยหน้าเนาะบ่าวไส้ มันยากอยู่พี่จ้ามันอยู่ใกล้ชุมเฮา
ใช่หรอก
ใช่หรอ
อันเดียวกันบ่
อืม
แม่บอกเทศบ่มีผัวนี่ใช้เอากับเอา มักไปคือกัน
บ่ได้บ่ได้นะเฮ้ย
ฝรั่งเขาอยากบ่ได้กินยังยังไม่ได้กับไปพวกกับเมีย
ไปมาแจ้ง
พวกกระเจ๊นี่กระเจ๊เอาลงไป
มันก็เข้ากันแต่ว่าหมักไปเนาะมันจะบ่มีไฟตีกันเฮ้ย
มากับมานอนหน่อยบ่มีหยังกะบ่มีหยังก็บ่กิน
โอ้ย
ลาแต่พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เนาะ บ่มีหยังก็บ่กิน